สาธิตถอนหญ้าในนาข้าวหญ้ารกมาก
หญ้ารกก็สิ
อืม
แบบว่าเราทำหน้าตอนเมษาไงเมษาร้อนเราจะฉีดยาแล้วก็กลัวข้าวทันตายใช่ไหม
อืม ครับ
เออเราก็เลยไม่กล้าฉีดยาออกเราก็เก็บเอา
ปัญหาของชาวนาไทย
เขาให้เราเท่า เขาให้เราเท่าไหร่เราก็เอาเนาะ
ค่าจ้าง จ้างก็ไม่ไหวแล้วไม่มีใครรับจ้างกันแล้วมั้ง
จ้างก็ โอ้ยรับจ้างก็หาคนยาก
อืมไม่มีแรงงานแล้ว
เออไม่มี เดี๋ยวถอนเอาวันละนิดละหน่อยใช่มันเถอะเราไม่ได้ลอกตาแล้วไง
อืม
เดี๋ยวเสร็จก็เข้าไปลอก เดี๋ยวพี่คงไม่ทันไม่
เอาจริงน่าจะไอ้ขยันเนี่ยเก็บไอ้แล้วก็ไปเอาไปหมักเป็นปุ๋ยดิ
เนี่ยเราเอาไป
ขยันเออ รวบรวมไปก็ไปทำเป็นบ่อไว้
เออ
มันหมักได้ไม่ใส่นานเนี่ยให้จะใส่แต่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ไม่ได้
อืม
แล้วก็ไปผสมกับไอ้อะไรเนี่ยผสมกันมีอะไรก็
ใส่เข้าไปนะ
เออมัน ยุ่ยเอง
เออเนี่ย
เพิ่มผลผลิต
เดี๋ยวถอนเนี่ยเย็นๆถอนออกมาวันละ5 วา10 วาได้เท่าไหร่เมื่อเช้าไปถอนปลายนามาแล้ว ปลายนา
อืม
เนี่ยยาก
ถอนไม่ยากดีมันไม่เหมือนหญ้าไอ้ที่บาดมือ
มี